สวัสดีทุกคนด้วยกันครับอยู่กับช่องกี้เฮดแล้ววันนี้อาจจะมาแปลกๆนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราอยู่กันในเกม rov นะคน ก็ตัวที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะเป็นเอ่ออยู่ไหนวะ นี่ไงสจวตนะก็ นี่เป็น skin ของพี่เอกนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปเล่นเกมกันเลยแล้วกันนะนี่ขอให้ดู skin ก่อน โอเคทุกคนมา เข้าสู่โหมด ห้า วี ห้า เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสจวตแป๊บนึงไหนว่าสจวตเอาอยู่นี่โอเค ปรากฏเริ่มเลย โอเคทุกคนมาละเกม ก็จะใช้เป็นสจวตตามที่เห็นหน้าคลิปเลยก็กดยืนยันไปเลย
ยินดีต้อนรับสู่ rov
มาแล้วมาแล้วโอ้ งั้นเดี๋ยวทุกคน ตอนนี้ไปกับไอริสใช่ปะเหมือนจะไอริสแหละมั้ง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็จำชื่อไม่ค่อยได้ละ skin พี่เอกก็เท่นะ นั่นไงน้องไอริสหรือเปล่า ไอริสมาคนเดียวเหรอ โอ้ยิงไปก่อนโอ้เทวนาก็มา โอ้โหยิง ยิงคืนแล้วกันไม่โดนโดนคลิป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาจริงโอ้เทวนา อือ แต่ skill สองมากดเปิด buff ป้องกันการโจมตีกายภาพยิงยิงยิง ถอยก่อนมาหนึ่ง ขอไปเอาเลือดก่อน อ่าโอเคได้เลือดมาละ เดินไปเทวนัทอ๋อ อืมขอกลับก่อนแล้วกัน
เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เลือดน้อยละ อ๋อพี่กีซูมา
ถอย
โอเคทุกคนมา ต่อเลย
Your tower has been destroyed.
ก็ เออ ตอนนี้รู้สึกว่าอาจจะ เป็นไปไม่ได้ด้วยดีนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ทีมแล้วก็อ๋อเสียป้อมไปละอู้เสียไปหลายป้อมมาด้วย ไม่สังเกตเลย ก็เดี๋ยว ต้องเคลียร์คลิปก่อนแล้วก็พังเริ่มพังป้อมละเพราะว่ามันอาจจะแพ้ ไปเลย วันนี้พังป้อมอลิสไม่กล้ามา ยิงป้อมระเบิด โอ้นี้ ตู้มคอมโบใส่แค่นัดเดียวไม่ตายไม่โดน <laughs> ตอนนี้ยิงโดนแตก
Destroyed a tower.
สวย เทวนัทเทวนัทเทวนัทจะตายโอ้โหเทวนัทแรง
You have defeated an enemy.
นี่ผมอ่านในโทรศัพท์นะทุกคนก็อาจจะแปลกๆหน่อย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
นะเพราะมันเล่นในคอมไม่ได้นะเอาเทวนัทเดินพุ่งมาให้ด้วยโอ้กดป้องกันก่อนเกือบตายละ ดีไม่ดีไม่น่ามี skill อยู่ ไปต่อฮะเลือดน้อยขนาดนี้ยังไปฮะ ยิงตู้ไปดึงนัดเอาไง เทวนาไม่กล้ามาโดนลุม อ่าดูก่อนเทวนามาหรือเปล่าไม่ไม่น่ามา รอไปก่อน มาละไป ยิง สวย ใครไอพี่มาน้อง ไปอลิสมาโอ้อลิสไม่กล้ามาไง โอ้จะตายจะตายจะตายเออเออ
You have been defeated.
มาใหม่ทุกคนโอ้ พี่เอกตัวเองนั่นน่ะโอ้ ไปกันเถอะทุกคน เราจะต้องมุ่งหน้าไปตรงสนามเพราะตอนนี้เราใกล้โอกาสชนะอาจจะเพิ่มขึ้นมาคอมโบเลยนัดหนึ่งไม่โดน skill หนึ่งผมไม่ค่อยโดนนะ มันต้องใช้ skill ยิงปกติก่อนโอเคแต่ก่อนขออธิบายผมเกือบตายแล้วนะ มาเทวนัทเทวนัทเดี๋ยวเจอเทวนาถแตกเทวนาถฮะทุกคน เทวนาถกลายเป็นเทวนาถแล้วทุกคน เกือบตายแต่ผมก็ไปต่อ สวย ระเบิด ผมไม่เข้าดีกว่าผมไปพายป้อมนี้แล้วเนี่ยคลิปมาพอดีไปเลย ตุบ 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 ตุบชิงคิกซี่หน่อยแตกสวย ทางป้อมต่อเลย ป้อมระเบิดละ เดินเดินไม่กลับละไม่เอาละ เดินน้อยเกินไป ขอกลับละกัน มันอยู่นะตอนนี้ โอเคทุกคนมาละ นี่ไง คอมโบไปไม่ตายโอ้ตกเกือบตายแล้วโอ้ยิงโอ้ไม่ตายโอ้โดนแต่โดนเทวนาถ จังหวะนี้จังหวะนี้ผมเกือบตาย ยิงไปฮะ ยิงไปแตกหนึ่ง เทวนาถเทวเทวนาถรอบหนึ่งแล้วก็ป้อมระเบิดแล้วก็ตูม สวย ปู ชนะแล้วทุกคนเย่ ก็สั้นๆหน่อยคลิปนี้ ผมตัดสั้นๆอยู่แล้ว แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าผมมาพากย์ใหม่นะทุกคนเสียงอ่ะก็อาจจะแปลกๆหน่อย เพราะว่านี่ผมอ่านในโทรศัพท์เนี่ยมันก็พากย์ไม่ได้โอเคทุกคนมาต่อเลยก็ ผมกดไลค์ทุกคนเลยแล้วกันเพราะว่าไม่มีทุกคนก็ไม่ชนะหรอกโอเคมี เอ บี พี ซะด้วย โอเคทุกคนงั้น คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันโอ้กดปุ่มผิด กดรับของก่อนโอเค บ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกัน